วันนี้เราจะไปกินข้าวที่ห้วยทับทัน
อำเภอห้วยทับทัน
ไปกินปิ้งไก่ไม้มะดันครับผม พร้อมส้มตำอร่อยๆ นะครับ โอเคครับผม ครับ ตอนนี้เพื่อนๆ ก็เริ่มทยอยมาแล้วนะครับ แอฟริกาทวิน ไทอัม ฮาร์เลย์ XADV นะครับผม นี่ ตอนนี้ไปกินกาแฟอยู่ พร้อมที่จะเดินทางแล้วครับ แล้วนะครับ ตอนนี้กำลังโช้คอยู่ อมควันก่อนครับ แล้วก็พ่นควันออกมา
ซื้อรถแบบเสีย
จำรถนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เดินทางต่อครับพี่น้อง แต่ก่อนมีเกือบ 20 คัน ตอนนี้เหลือไม่ถึง 10 ครับ ทั้งมรณภาพ ทั้งขี่ไม่ได้ ความดันเบาหวานเพียบนะ เหลืออยู่แค่นี้แหละครับนี่
จาก
เนี่ย
1,600 ซีซีก็เหลืออยู่ 400 ทีนี้
จากหัวปลาดุกก็เหลือแต่ปลาเข็งครับตอนนี้นี่ เป็นปลาข่อน้อยแล้ว
อายุหลายซีซีรถ
<laughs> ไป ขี่ได้ขี่ไปได้ไป ไป ตอนนี้ก็มาถึงแล้วพี่น้อง ห้วยทับทันนะครับ บริเวณนี้ขายปิ้งไก่ทั้งหมดเลย ยาวไปเลยครับ เนี่ย ไม้มะดันนะครับ กำลังจะเดินไปร้านที่เราจะกินแล้วนะครับผม นี่เห็นไหมครับ บริเวณนี้ใช่ทั้งหมดเลยครับ นี่ นี่คือปิ้งไก่ไม้มะดันนะครับ นี่ไม้มะดัน เพราะว่าปิ้งแล้วมันจะหอมนะครับ ดูน่ากินนะครับผม หอมนะครับ คงมีที่เดียวในโลกก็ว่าได้นะครับ นะ มีอยู่ที่อำเภอห้วยทับทันนี่แหละ นี่ร้านที่เราจะไปกิน ยายแกขายมา 100 กว่าปีแล้วครับ นี่ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับผม
เจ้าเก่าเจ้าเดิมแล้ว
นี่ พูดไม่ถูกใจมีดอยู่ในมือแกนะครับ ให้ระวัง ปิ้งเล็กปิ้งใหญ่มีหมดนะครับ กำลังปิ้งก็มี นี่ น่ากินเลยครับ สูตรเด็ดนะครับ
สูตรเด็ดค่ะ
สูตรเด็ด สูตรเด็ดอะไรก็ขาดไม่ได้คือแป้งนัวนะครับ นี่ปลาแดกนะครับผม ขาดไม่ได้
ขาดไม่ได้ค่ะ
ส้มตำ ไม่ว่าจะไปตำอยู่ต่างประเทศก็ต้องมีปลาแดกนะครับ นั่นไม่เป็นตำส้ม ใส่เข้าไปแล้วครับ มะละกอ หรือบักหุ่ง ที่ห้วยทับทันนะครับ วันนี้ที่เรามากินนะครับ เมื่อวานนี้กินอยู่ขุนหาญ วันนี้เรามากินอยู่ที่ห้วยทับทันครับ ใส่จานน่าทานเลยครับ อันนี้เผ็ดหรือไม่เผ็ด
อันนี้เผ็ดกลางค่ะ
เผ็ดน้อยเนาะ
ค่ะ เผ็ดกลางค่ะ
โอเค อันที่ดังที่สุดนะครับ กี่ไก่ย่างนะครับ ไม้มะดัน อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่ ถึงเวลาแล้ว โต๊ะอย่างเดียว ก็มีปิ้งหมูนะครับผม ปิ้งหมู ส้มตำไม่เผ็ด ปิ้งไก่ไม้มะดันนะครับ ต้องกินนี่ก่อน ส้มตำ เมื่อวานนี้กินอยู่ขุนหาญ หอม หอม หอมไม้มะดันครับ ต้นไม้มะดันนะครับ ที่เอามาทำไม้ปิ้งไก่นะครับ เกิดมาผมเพิ่งเคยเห็น คือเจ้าของร้านเขาเอามาใส่กระถางไว้ให้ดูนะครับ เป็นแบบนี้นะครับผม นี่ไม้มะดันนะครับ
เวลาเขาปิ้งเขา
ไม้มะดัน
เขาย่างอันนี้มันจะออกมาแม่นบ่
กลิ่นมันจะหอม
คือเก่า
คือเก่า
เออ
เรียบร้อยครับ เหลือแต่จานครับ อร่อยไม่อร่อยดูเอานะ นี่ เรียบร้อยนะครับ พร้อมเดินทางต่อ ทีนี้เราจะไปไหว้สังขารของหลวงปู่ หลวงปู่หยังเกาะ หลวงปู่ห้วยนะครับผม อยู่ที่นี่แหละ ตอนนี้เราได้มาสักการะนะครับ หลวงปู่หยังก็คือ หลวงปู่ห้วยนะครับผม อยู่ที่วัดห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม อายุ 97 ปีครับผม เป็นบุญนะครับที่เราได้มาสักการะครับผม ครับ ตามสูตรครับ หลังจากกินข้าวแล้วไปไหว้สังขารของหลวงปู่แล้วนะครับ เราก็จะมากินกาแฟนะครับ กินกาแฟตามสูตร <laughs> นี่ กาแฟ กาแฟครับผม แอร์เย็นๆ ต้องมาถ่ายคนสวยซะก่อน ค่อยไปนั่งกินกาแฟ บริการ
เอสเปรสโซ่เย็นนะคะ
ชา
สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
ชาเขียวปั่น
ชาเขียวปั่นนะคะ
ครับ จอกเดียว จอกเดียว เอาอันเดียวก็พอ ไป กินแล้ว กินแล้ว จะได้ว่าไวกระดอกกระเดีย
ไม่เปล่า ไม่เปล่า
นั่งกินกาแฟ
ว่าทายเขาเลย
ฮะ
บอกให้ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มแน่ว่า แต่ก่อนเราก็สิงามอยู่แล้ว
เราไม่กินกาแฟครับ เรากินอะไรนะ เขียวปั่น
ชาเขียวปั่น
ของเด็กน้อยก็กิน
ผู้เฒ่า ใช่ ผู้เฒ่ากิน
เอาวิดีโอบ่
ตำจอก ตำจอกครับผม
ถ่ายวิดีโอบ่
ครับ
อ๋อ พวกกระถางเอาไว้อยู่นึกว่าแต่
มานั่งกินกาแฟน้ำหวานนะครับ